มาครับผม e s p o r t ์ตเวอครับคู่ต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นสายร่างคู่แรกในกลุ่ม B ีนะครับผมคอฟฟี่ครับก็พลาดท่าจากสายบนมานะครับ เลย,ยว่าเจอเซร,ราหวดมา30เออไปเจอของแข็งก็นะส่วนโซล่าครับแพ้เกมศูนย์เหมือนกันนะไปแพ้ให้กับฮีโร่ครับซึ่งคอฟฟี่ก็ต้องมาดูในเกมแรกอ่ะเขาแพ้เซิร์กมาฮะแล้วเกมนี้ก็ต้องมาชนเซิร์กอีกครับว่าจะ เอาตัวรอดไปได้หรือเปล่าน,นะโปรโชาวจีนครับอค,คอฟฟี่ส่วนโซล่ารครับก็ผูเล่นชาวเกาหลีนะครับผมโอเคอยู่กับคอฟฟี่ครับ,เ,บ,รบเรเทอร์แลนด์ขวาล่าขงของแผนท,ที่ผมแข่งกันแบบเบส f อฟไฟแล้วก็ซ้ายบนของแผนที่ครับโซล่ารครับบรูเซิร์กนะครับ ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่สนับสนุนมาครับทำให้ช่องของเราไปต่อได้อย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องแคงจะใช้คำว่าไม่ต้องแคงไม่ได้ไปต่อพร้อมเมมเบอร์เมมเบอร์จุนเจือเราก็ไปกันต่อ นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกตัวแรกทุกการกอเลทึมก็ดันช่องให้มีเพื่อนๆหน้าใหม่เข้ามาจอย Discord กันด้วยอยากหาเพื่อนเล่นหรือไปนั่งเกาะเบาดูคนธรรมดาเล่นกันก็ Discord นะครับแชร์สกินกันสนุกสนานเป็นประจำนะครับมี2ดิสแต่ทางเข้าผมให้เป็นทางเข้าดิสของผมไว้นะฮะแต่ก็จะมี Discord พันธมิตรก็คือ RTS Community Thailand ตึงเคยจัดกิจกรรมร่วมกันอยู่อยากหาสล็อตเวลาจัดอีกนะคอมมูในช่องเล่นกันค่อนข้างจะคือมันชื่นใจครับบางคนเข้ามาเหมือนแบบพึ่งหัดเล่นมาแบบบรอนซ์มาเลยผ่านไป3เดือนไดมอนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ไม่ได้เอาเครดิตนะหมายถึงว่าคอมมูเขาลันไปเองฮะเราแค่เหมือนเป็น กระบอกเสียงให้คนที่ชอบเรื่องเดียวกันมารวมตัวกันเฉยๆนะครับมเกมนี้เกมแรกถ้าตามชื่อฉันผมไม่รู้ไงเพราะในทัวร์นี้ทั้งสองคนแพ้เกมศูนย์มาด้วยกันหงคู่ยังไม่ชนะเลยก็อย่าขอดอดูเกมแรกก่อนครับแต่เท่าที่ดูคอฟฟี่พอเจอสราวมันออเดอร์ลันออเดอร์ก็ไม่ได้ เออเหมือนเหมือนตามไม่ทันครับผมและตรงนี้อุ้ยลงทุนจัดๆเลยครับโอเวอร์โหลดเล็กกับโอเวอร์โหลดใหญ่ครับผมทางฝั่งคอฟฟี่ครับขี่บาเล็กจับโอเวอร์โหลดครับสุภาษิตวันนี้จับไม่ได้ด้วย <c oughs> โอ้เจอโอเวอร์โหลดไข่ต้ำงตาจะไหลโ <c oughs> อ้เล่นใหญ่มาก เขาจะเอาให้ได้เหรอเอาแล้วโดนลันบายเลยเอาโอ้คือแกมาปิดแกมาปิดเขาเรียกว่าปิดเบตสองนะครับปกติเขาจะปิดเบตแรกไม่ให้ขึ้นบ้านคือเอาให้ได้ครับผมลูกเตื้อลูกเตื้อตรงนี้มีหนึ่งมารีนครับต้องไล่ไว้ไม่งั้นสองลิงมันแทเวอร์เกอร์ฟรี ได้ไปหนึ่งโอเวอร์ลอดกับหนึ่งเซอร์คิงตรงนี้ครับอ่าสองเซอร์คิเลยเฮลเลียนมาพอดีสวยงามเล่นใหญ่แต่ก็ได้อยู่ได้นะแต่ได้ช้าหน่อยเฮลเลียนไปชนคุนครับถอยออกมา เออแล้วช่วงนี้ก็กลับไปดูโดตาเหมือนจะบอกไปในคลิปไหนแล้วดูแบบตั้งใจดูแล้วนะดูเมตาดูวิธีการเล่นดูฮีโร่ ผู้เล่นลยอะไรเงี้ยดูแบบดูสตาร์คราฟเลยอะอ๋อเดี๋ยวนี้เป็นเมตาออร่าถูมิลาน่าอะไรมันจะแรงขนาดนั <c oughs> ้นเพิ่งเคยได้ยินคำว่าโซล่าแฟร์แต่ก่อนมันไม่มีไงแต่ก่อนมิลาน่าผมจะรู้จักแค่มูนไล์ชาร์โดใช่ไหมเวนนสแล้วก็หายตัวอ <c oughs> ตอนนี้โอ้ <c oughs> ยาวครับเหมือนเกมใหม่อะถ้ากลับไปเล่น This is so tough and it's such a smart decision. for <inaudible> Solar to <inaudible> <Jimmy> a <playing inaudible> for himself in the early stage of the game. Like you said, especially that barracks being delayed for so, so long. And Coffee is just going to be in such a rough spot. The problem is he doesn't have any way of really scouting us until the Hellions run face first into the roaches. They're not even going to encounter each other <inaudible> in the other side the map. As made their way across the map. หมายถึงว่าเฮลเลียนไม่ใช่จะแบบ A-move แล้วก็สู้เซอร์ลิ g งได้นะครับถ้าเข้าเหลี่ยมเข้ามุมอะเซอร์ลิ g งก็ตบได้หมดแต่โซล่ามาไวครับ5นาทีถมใส่เลยแล้วถ้าเคลียร์เฮลเลียนคอมนี้ได้ก็อู้ตำแหน่งไม่ดีจีจได้เลยเอา้าวจีจจริง,รงๆว่าะ โอ้ตำแหน่งไม่ดีครับเมื่อกี้ต้องทำยังไงอ่ะพี่เมื่อกีงง้เฮลเลียนต้องไปอยู่หลังกำแพงแล้วโอ้ถ้าเปรียบเป็นหมกักลูกคือลูกคาดจบไม่ต,ต้องเล่นสวยงามครับ Solar, <c oughs> โซลาเพลงน,น,นี้เดีย๋วยวรอเกมสองกันสักครู่หนึ่งครับผมขบทจะงานไว้ก็งานไว้เลย solar and not often you see two lings basically winning a game but that's as close as you can come to two lings winning a game they they did a lot of heavy lifting there yeah i will say also like in it makes sense if you go for that kind of opening on that map you do want to do the barracks list if you want to ch you want to get that overlord you really should commit to it but it does also remind me of just that perfect pillar is quite far away that barracks really does have to stay quite far out there and you can't really just it's not like you know some maps where the perfect pillar is right next to the wall in and you can just lift it up and oh the links are coming forward i need to just like land it or something and deal with things it's it really is a huge pain to try and go for something like that and solo did a great job exploiting just the smallest little bit of extra effort required from the terran player to try and make all of that kind of same damage happen man just uh really not the way you want to start your best season. no not at all and and it's not for me it's not even so much that the perfect pillar is that far away mm -hmm. on that map it's that it's so large and you can do that mm -hmm. ring around the rosy with even just because so <laughs> So the two complicate it so much because you cannot separate the Marines anymore, because the two will just kill one Marine on its own. And there's so much area, like the the circumference of the circle that is around that position is so large that if you can't separate the marines to actually pincer on the overlord, it can just keep flying around and flying around and flying around. That was the like <laughs> that was the dopiest. way to win a game I think we'll see in this tournament but I'm so here for it as we have spawning down to the bottom right มาเกมสองครับผม The man with the golden wings it is Solar โอ้เกมแรกเรียกว่าจังหวะผิดชีวิตเปลี่ยนอยู่ผิดที่ก็จีจีได้เลยอ่ะอยู่กับคอฟฟี่ครับเรตเทอร์แลนด์ทรายบนของแผนที่ เอจก o b บ l ลน่าจะออแกไนต์ของทางฝั่งจีนนะศึกจีนปะทะเกาหลีครับส่วนทางฝั่งโซล่าออนไซต์เกมมิ่งเก่าผมก็ยังจำชื่อสังกัดใหม่แกไม่ได้ดีคาใจแป๊บหนึ่ซแป๊บ เอ y อ s I think t h วับทรร t r ิตีเ vitality จำได้จำวิได้ดิยังไม่เข้าปากในวิกิไม่ใช่ดิในลิควิดวีดียก็ยังเป็นเสื้อออนไซต์อยู่แต่อันไหนเดิ r ว่า rebranding rebranding เป็นสังกัดจากฝรั่งเศสนะครับผม พึ่งก่อตั้งเมื่อกุมภา2 0 oui> 2พครับจะจะบอกว่าเหมือนซื้อแฟนชายมาทำต่อก็ได้นะเพราะเขาใช้คำว่าพันในชี w ิตออนไซส์ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนจากออนไซ e ์มาเป็น ผู้เล่นในสังกัดปัจจุบันก็จะมีมารุรยอแล้วก็โซล่าครับสามคนสองเทอร์แรนหนึ่งเซิร์กส่วนเจเนอเรลล์แมเนเจอร์ก็เป็นผู้เล่นสตาร์ครับถูกเก่าเนี่ยชื่อคลาใช่ไหม กวอ่า <Over> น,าน,นาาญญชื่อผิดหรือซีซ,ซีแลงอะไม่รู้เพราะผมผมไม่ทันคนนี้ยเลยไม่รู้ว่าอ่านออกเสียง <laughs> ว่าอะไร Oh, he's just gonna yes, do it it. he's gonna have it lifted for like five seconds, and it'll it'll get the kill. No, he wanted to prioritize the reactor. Now he can lift it after the reactor's done, but once again, the big impact of this kind of a play is the early supply block you hand to the Zerg. It slows down their droning. It can slow down. Uh, maybe. Things can just get a little bit. of all time. คือจะเล่นกานปกติเขาก็ปิดลำนี้แหละไม่ได้ไม่ได้ปิดลำเล็กแต่ถ้าโปรซีนเท่าที่สังเกตเขาจะปิดลำเล็กเน้นเซฟเพลย์แล้วก็เอาอาร์มี่ลงมาปิดลำล่างมาปิดเขาเรียกว่ามาวอร์หน้าบ้านด้วยอาร์มี่ยกเว้นโพตอถ้าเป็นเทอร์แรนส่วนใหญ่สังเกตเขาจะเล่นข้างบนแล้วเตรียมการอะไรให้พร้อมเปิดซีกแท้งเปิดนู่นเปิดนี่มีมารีนมีบังเกอร์อาจจะแปะแค่หนึ่งบังเกอร์ด้วยซ้ำ เออเพราะฉะนั้นคอฟฟี่เหมือนยังไม่ได้อัพเดตกว่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้บังเกอร์มันไม่ได้เล่นเฉพาะกับพี <P S 2> แล้วครับมันมันมันได้ and they get either a quick roach warren or they keep producing queens or a quick baneling nest or they send a ling forward and just see uh, seeing the, the tech setup. lab researching at this point is a little bit of a tell seeing the starport not building a an add-on but building a unit of some kind is even more of a tell uh, this is this should be enough to read this for solar the roach warren does come down now it's not super early he will need to buy time in order to build those roaches, but you can see he's actually building a spore in order to uh, deal with Liberator. He might be reading this as just Hellion Liberator, which he still got the coverage in the form of that roach worm, but this could get a little bit scary before those roaches are out. Mm -hmm. Yeah, and uh, we do have the medivac now loading up with some of those marauders uh, ah, copy. and Marines making their way across the map. เล่น <Le> ดอกจะสําเร็จไหมโซลา่าคอมเดิมครับไม่มีเหตุผลจะเปลี่ยนคอมเพราะว่าเกมแรกมันมันวัดอะไรไม่ได้ลยมันเสียเหลี่ยม <c oughs> อ่ะคอฟฟี่มาเหมือนคล้ายๆของเดิมแต่รอบ้หู <c oughs> ควีนจะรับมือได้ไหม <c oughs> เป็นมาราเดอร์อ้ยมาราเดอร์นี่คือมาตบควีนโดยเฉพาะเลยครัยะายิงได้ <c oughs> แล้วก็เป็นเฮลแบตเฮลแบตเซิร์กลิงเข้ามาต้องระวังครับ ต้องระวังโฟกัสแฮชโฟกัสแชทควีนก็ยิงฟรีเมดิแบกฟรีอยู่ครับแต่ทางฝั่งโซล่าก็ขยีบสปอคอเลอร์เข้ามากดดามเมดิแบกครับรวมถึงควีนแล้วก็ดรอปอินดรอปเอาท์ดรอปอินดรอปเอาท์เล่นรีดดามเมจควีนไล่เมดิแบกออกจากไฟได้ไหมสําคัญตรงนี้แล้วสุดท้ายด้วยพลังครับแล้วโรกมาเติมแล้วโอ้โหถ้าโรกเติมอย่างนี้เฮลแบตละลายครับจ่ายเยอะมากครับโซยทางฝั่งคอฟฟี่โดนโตแน่นอน ไแล้วับโซล่าพลังของเซิร์คืออะไรครับนี่เรามีบทความแล้ว3าเผ่าจุดเด่นจุดเด่นของ3เผ่าเออเลียงคำผิดก็ฝากบล็อกไว้ด้วยนะครับผมแคตตากรีมันจะซ่อนอยู่ขวามือครับหัวข้อที่สนใจกดเข้าไปได้ก็เลือกสตาร์คาร์จะมีบทความของสตาร์คาร์อยู่ครับสามเผ่ามีอะไรหลักๆก็แจักแจงไว้ให้ในบทความแล้วครับผม ให้เพื่อนๆอ่าแล้วก็เลือกพอพันที่ชอบได้ชอบไปเนี่ย่าทาวงไหนสายเจ้าสัวของแพงของดีทรงพลังไปเลยครับโพตอสนี่สายของ <c oughs> สายเซิร์ฟของถูกราคาย่อมเยาเลือดน้อยแต่มาเรื่อยๆเ่อ <c oughs> เรียกว่าของเซลซื้อหนึ่งได้ถึงสอง รวไปแล้วครับระเบิดวอลนะ้นบ้านเรียบร้อยเข้ามินเนอรลลายกดดนันทันทีแล้วหลบซ้ายไม่ได้พอหลบขวามาจางาังหวะนี้พยายามจะเลี้ยวไปไหนบ้านไม่อยู่ทางนั้นครับโอ้ดูแพนิกแปลกพยายามจะล่อออกจากบ้านครับแต่ทางฝั่งโลล่าไม่ออกครับโอ้ไม่ได้ตามเกมขนาดน,นั้นกดดันไปที่เมลมินเนอลนะมินเนอลหลักด้านบน,น,นแล้วก็จีจีคอครับ ใช้คำว่ามันมันห่างก,กันเกินไปอ่ะเออคอฟฟี่ก็เก็บประสบการณ์ครับเก็บในส่วนของรีเพย์ไปเช็คฟิลเหมือนตอนดูฟุตซอลทีมชาติไทยเจอบราซิลใจก็อยากเชีย์นะนอูยิงได้ลูกนึงดีใจมากตอนตอนตีมาหนึ่งสองแต่แบบเขาแปะบอลกันจังหวะเดียวฮนะเหมือนเล่นกันแบบ คือเราเก่งแล้วแต่เขาอยู่ในมาตรฐานที่มันเหนือว่าเราเรายังจับเวลาเราจ่ายบอลเรายังจับบอลอเหมือนเออจับแล้วก็จ่ายจับแล้วก็คือเบสิกเหมือนลิงชิงบอลเนี่ยจับจ่าแต่เขาคือวันทัชคือเฟิร์สทัชเขาดีมากเราดูแบบ้ แต่โอเคมันจะได้รู้ว่าถ้าถ้าจะสูงขึ้นมันต้องโอเคภูเขาลูกนี้นะเราเราจะได้เห็นภูเขาไงฮะไม่งั้นเราจะเชื่อว่าเราอยู่ยอดเขานั่นแหละครับกาแฟสู้ต่อไปว่าจะเขียนรวิวสตาร์ฟิลลงบ็อกแต่ยังรู้สึกว่าอยากไปไกลกว่านี้อยากจบเลยด้วยทั้งอยากจบก่อน แต่ตอนนี้ก็น่าจะสัก20กว่าชั่วโมงเกือบ30ชั่วโมงวันนี้รลวดเดียวเกือบ15ชั่วโมงตื่นมาตื่นมาก็สับเลยมันสโลเบิร์นเออใช้คำนี้เลยหลายหลายที่ก็ใช้คำว่าสรุปมันต้องมันเหมือนคนอ่านนิยายแบบใจเย็นไปเรื่อยๆแต่ลโอคแต่แต่ละเคสคือมันพาเราไป ไกลมากอันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเบเทสดาคือแต่ละเควสมันแบบเริ่มจากจุดเล็กๆครับใช้คำนี้แล้วก็ใช้ับว่าจะพาเราไปไหนเราไม่รู้เลยอันนี้ก็คร่าวๆคร่าวๆ t a r ล์ e l ลและฉากโหลดก็นั่นแหละครับตามนั้นถ้าทำใจกับมันได้ก็ผมทำใจไปแล้วโหลดกดนี่โหลดไปนู่นโหลด ป,ประตผมว่าถ้ามีสตาร์ฟิลสสอนแลจะต้องทำกันบ้านหลบโหลดให้เป็นเออต้องต้องทำในส่วนงเกมดีไซน์หลบโหลดิดนึงมาเกมที่3ครับทางฝั่งคอฟฟี่แล้วก็โซล่าครับผมเห็นพลอ็อกซี่คือมันต้องเออผมว่าถ้าเล่น normal เกมแล้วไม่ชนะก็ต้องโยโรแบบเนี้ย กินชีสแล้วถ้าสับในด i ส c o ร d กเเรียกค,ค,คนเหลี่ยมเ <c oughs> มื่อเราเหลี่ยมเราก็จะเหลี่ยมเ <c oughs> มื่อเรามีเหลี่ยมครั้งแรกเราก็จะเหลี่ยมตลอดไปเหมือนที่เรากินชีสครั้งเดียวไม่มีอยู่จริง <c oughs> and pair up together and it's this very specific two reaper timing that you're kind of aiming for off of this now terran players mostly kind of decided that that wasn't do what proxy coffee mainstay build No absolutely and that's all you're really looking for with something like this is just finding Small little way victories, and I think that is actually when you're in a situation where the series has not just gone not your way so far. You just haven't had almost any little victories. Yes. Like not even talking about winning the game, like just the little victories of how the openings and stuff go. I think just finding your first <coughs> like Reaper. The first bit of solid ground, you can plant your. <coughs> ทาได้ทักลิงโอ้ยลิงสักตัวนึงลิงสักตัวนึงเาจะออมาแล้วตัวแรกโอเคอย่าเลียมเลียมเลียมนั่นไงโอ้เร oh, ียบร้อยเลย oh. เสียลิปเปอิ์ง่ายไปนิดนึงครับกรอบพี่เห็นว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่พอเราดูคนระดับใกล้เคียงกันอนะ่ะมันมันจะไม่มี มิสเพย์แบบนี้เอ,อเหลี่ยมเหลี่ยมเมื่อกี้คืออะไรที่มันมันไปโดนล็อกตรงมินเนอราลไลน์ครับโดนดาเมจฟรีฟี <ๆ S 2> ไปประมาณวิสองวินั่นนะแล้วก็ระเบิดเลยกลายเป็นไม่คุมเลยจากตอนแรกเออเริ่มได้นำได้เนี่ยถ้ามีสี่ลีเปอร์มันจะเดือดกว่านี้ฮะดาเมจควเนนะี่ะมันจะมันจะรีดเยอะไวกว่านี้แต่พอมันเหลือสามลีปเปอร์มันก็เลยแห้งครับ ทามมิ่งก็เลยไม่ดีเลยฮะตรงนี้น่าเสียดายผมก็ลุ้นนะไม่ใช่อะไรเอออยากมีเกม4เกม5หน่อยจะไม่ได้วะเสียลิปเปอร์ไว้โอ้เสียดายแทนครับยังยกกลับมาเล่น normal game ซึ่ง normal game ก็ภาพไม่มีเลยรอรับสภาพครับคอฟฟี่ คือมันเป็นเกมที่แบบเนี่ยโดนล็อกขากันนิดเดียวมันเป็นจังหวะอย่างเนี้ยครับสตาร์ครับเนี่ยนี่คือสตาร์ครับถ้าถ้าเพื่อนถามเฮ้ยสตาร์ครับมันเป็น RTS แนวไหนผมว่าส่งคู่นี้ให้เพื่อนดูเลยความห่างชานของผู้เล่นถ้ามันห่างมันชัดมากผมผมไม่ได้อะไรกับคอฟฟี่นะครับ แค่แบบให้เห็นว่าเออมันเกี่ยวข้องกับผู้เล่นและประสบการณ์นิดๆหน่อยๆอะแล้วคอฟฟี่ก็โชกแล้วจังหวะเมื่อกี้คือออกแล้วสีหน้าสีตาคือไปหมดแล้วฮะคือแค่จังหวะวิ่งนะครับนิดเดียวโอ้แล้วโดนดักคางโดนล็อกขากลตายฟรี คือมันจะเห็นชัดใช้คำเนี้ยเพราะว่าพอมันไม่ใช่เป็นเกมทีมเพย์เป็นเกมโซโล่โซโล่โซโลแบบแข่งกันตัวตัวเนี้ยพอมันห่างมากมันจะเห็นมันจะเหลื่อมเกิน Solar also able He just to get that in know. มาใหม่เขาคอฟฟีโอ้โหดูซับไพ่แล้วแบบทอใจลุนไม่ขึ้นว่ะแต่ไม่เป็นไรไปครับโซลา แต่ข้อดีก็คือโซลาก็ RESPECT นะไม่เขาเรียกว่าไม่เลียงใครมีมีผมโดนมาหมดทุกรูปแบบภาคมาเยอะห่างแต่ก็แบบเลียงไข่อ่ะนึกภาพออกใช่ไหมฮะมีรู้สึกมีเทปในช่องแต่ผมจะไม่บอกว่าใครโอ้กังนั้นฟาเรารู้สึกว่าโอ้ทำไมไม่ให้เกีลยอคู่ต่อสู้เลยอ่ะมันเคยมีกรณีดราม่า สตาครับถูกเล่นเปิดกล้องแบบเนี้เว้ยแล้วคนนั้นโดนแบนด้วยเพราะว่าดูถูกอีกฝั่งหนึ่งโดยการเอาเท้าขึ้นมาพาดเล่นเอออย่าผมอย่าผมเขียนบทความให้อย่าผมไปต้องไปหาข้อมูลก่อนจีจครับไม่มีอะไรเลยเกมนี้เอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นจีจแล้วกดรีวายทันทีนั่นแหละข้อดีเอารีเพย์ไปศึกษาครับคอฟฟี่โซล่าครับไม่ได้งานยากอะไรเลยครับสำหรับ ซีรีส์นี้สามศูนย์ภูณสวรรัสดิ์ขอบคุณเมมเบอร์ทุกท่านนะครับผมแล้วเจอกันคู่ต่อไปครับน่าจะเขาน่าจะไปใส่ล่างต่อนะคิดว่าถ้าใส่ล่างต่อน่าจะเคียวคลาสสิกกว่าโอเคได้ดูคู่สุดหินอีกคู่หนึ่งนะน่าจะสูสีเลยครับเคียวคลาสสิกยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยครับแล้วเจอกันคู่หน้าครับผม